แอบส่องนนท์ดวลเพลงชิงทุนหลังลาแชมป์ สี่สิบห้า สมัย ถึงแม้การแข่งขันในรายการของนนท์ดวลเพลงชิงทุนนั้น จะยุติบทบาทแชมป์ลงที่ สี่สิบห้า สมัย และได้น้องแอมเป็นผู้สานต่อบนเส้นทางเวทีดวลเพลงชิงทุน ซึ่งตอนนี้ก็คงจะถึงเวลาที่นนท์ดวลเพลงชิงทุน ต้องสร้างเส้นทางใหม่ของตัวเอง ในการเดินตามฝันในการเป็นนักร้องล่าสุดหลังจากปล่อยเพลงในโปรเจกต์เอิ้นคนเข้าวัดโดยครูสลาคุณวุฒิส่งผลงานเพลงถวายเสียงในผลงานวัดใหม่สุปดิษฐารามหรือเพลงวัดใหม่ริมจวนผ่านทางช่องซองเดอร์กระแสตอบรับก็เรียกได้ว่าดีเกินคาดจนแฟนๆต่างก็ลุ้นต่างก็เชียร์ให้นนท์ได้มีเพลงใหม่ ล่าสุดจากข่าวข่าวความเคลื่อนไหวบน เฟซบุ๊ก ของนนท์ดวลเพลงชิงทุนก็มีภาพออกมาคล้ายว่ากำลังถ่าย เอ็ม วี เพลงซึ่งข่าวปณีก็ได้ตามต่อและพอทราบความเคลื่อนไหวว่าน่าจะเป็นความจริงที่นนท์ดวลเพลงชิงทุนนั้นกำลังปั้นเพลงใหม่ร่วมกับค่ายเพลงซองเดอร์ซึ่งคำร้องทำนองยังไม่เป็นที่เปิดเผยแต่ข่าวคร่าวๆว่าเป็นนักเขียนเพลงระดับแถวหน้าของประเทศเราเลยก็ว่าได้และในส่วนของดนตรีก็ได้นักเรียบเรียงดนตรีระดับท็อปของประเทศอีกเช่นกันส่วนจะเป็นใครนั้นข่าวปณีขอให้ทางค่ายนั้นได้เปิดเผยข้อมูลออกมาก่อนแล้วข่าวปณีจะรีบนำข่าวมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ข่าวปณีก็นำข่าวคราวความเคลื่อนไหวของนนท์ดวลเพลงชิงทุนมาอัปเดตให้แฟนๆของนนท์ได้ใจชื้นว่าเร็วๆนี้น่าจะมีผลงานเพลงใหม่ให้หายคิดถึงนนท์กันแน่นอนครับในคลิปหน้าข่าวปณีจะนำประวัติของน้องแอมผู้ล้มแชมป์ สี่สิบห้า สมัยของนนท์มาฝากกันด้วยในวันนี้ข่าวปณีขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจกันด้วยนะครับในวันนี้สวัสดีครับ